วันนี้เราจะมาทำเมนู เนื้อผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ลูกค้า request มาว่าอยากกินเนื้อผัดเม็ดมะม่วง บ้าง เพราะกินไก่มาบ่อยแล้วอะไรอย่างนี้ อยากกินแบบเปลี่ยนเป็นเนื้อบ้าง ก็เลยแม่ค้าวันนี้เลยมาจัดให้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ผัดเนื้อให้สุกก่อนนะคะทุกคน ไม่ต้องสุกมาก คือผัดเนื้อให้ได้ประมาณ 50% พอเนื้อได้ 50% แล้วเราก็จะตามด้วย น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาเผ็ดกลางนะคะ นี่คือเคล็ดลับ ความอร่อยเลยนะคะสำหรับ เนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อผัดเม็ดมะม่วง หรือว่าไก่เผ็ดผัดเม็ดมะม่วงก็จะ มันจะมีความกลมกล่อมกับ พริกเผาของเราเนี่ยแหละค่ะ นี่คือ เคล็ดลับเด็ดเลยค่ะ ก็จะใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง เพื่อความนัวนะคะ เครื่องเราจัดเต็มอยู่แล้ว นี่ค่ะ ผัดแค่นี้พอแล้วก็ ใส่น้ำพริกเผาของเราลงไปเลย เอาน้ำเขาลงไปด้วยจะได้มีสีสัน แล้วก็ผัดพริกเผาให้เข้ากันกับเนื้อไปนะคะ ลองเอาไปทำกินที่บ้านได้นะคะทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสมะเขือเทศนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปผักเราก็จะมี แครอท ปาปริก้า3สีแล้วก็หัวหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ให้ผักเขาสุกนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำไม่เยอะ ผัดทุกอย่างเข้าที่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูนะคะว่ารสชาติจะโอเคไหม รสชาติได้มาก ออกรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงลงไปค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เสร็จแล้ว ง่ายๆค่ะทุกคน ลูกค้าสั่งมาแม่ค้าก็จัดให้นี่ค่ะ น่าทานมาก ไม่แพ้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเลยหวังว่าทุกคนจะลองเอาไปทำกินดูนะคะ ก็กะปริมาณเอาว่าใครจะทำเยอะทำน้อย ส่วนแม่ค้าทำขายก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ ส่วนราคา จอยมี2ราคานะคะ คือกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ กล่องเล็กก็120โครนค่ะ กล่องใหญ่210โครนนะคะ ก็จะเสิร์ฟกับข้าวค่ะทุกคน โอเคนะคะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ